สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Doctor Green นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดียก็จะมาแนะนำเป็นสินค้านะคะออของ Doctor Green นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ที่ปรับไฟนิ่งที่สุดในอุตสาหกรรมนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ รุ่นบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะทำงานอย่างเสถียรนะคะ แล้วก็ปรับไฟนิ่ง สองร้อยยี่สิบ นะคะ ต้องมาที่ Doctor Green นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น Servokon ห้า KVA ของเรานั่นเองนะคะ ใครที่กำลังตามหาอยู่ต้องมาที่ Doctor Green นะคะ เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพมีมาตรฐานรองรับนะคะ ทั้ง ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง และมาตรฐาน ซี อี นะคะ ของ Doctor Green เนี่ยก็จะมีครบนะคะ มาที่ Doctor Green นะคะสินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนนะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากอินเดียด้วยนะคะ รับรองความทนนะคะ แล้วก็คุณภาพเนี่ยดีแน่นอนนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นรุ่นที่ จ่ายไฟนิ่งที่สุดนะคะในอุตสาหกรรม รองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัติเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เนี่ยซึ่ง Doctor Green ของเรานะคะ ก็จะเน้นเป็นรุ่นอัตโนมัติแท้ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อความสะดวกนะคะ เมื่อทำงานแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งปรับไฟนะคะ หรือว่านั่งตั้งค่าเลือกโหลดเลือกรีเลย์เองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะไร้เสียงรบกวนนะคะ หรือระบายความร้อนแบบเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีโหลดแฝงทำให้ประหยัดไฟอีกด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะมีการตัดการทำงานทุกครั้งเมื่อมีอุณหภูมิสูงนะคะ หน้าจอเนี่ยก็จะแจ้งสถานะนะคะ แสดงผลเลยนะคะ เป็น เอช ไอ นะคะ หรือว่าไฟฟ้าที่เข้าต่ำเกินไปนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ แอล โอ นั่นเองนะคะ ซึ่งสถานะทุกอย่างเนี่ยสามารถที่จะดูผ่านทาง หน้าจอได้ทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะเราก็จะมีเป็นแผนภาพนะคะ การเชื่อมต่อให้อีกด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งสายไล่นะคะ อยู่ตรงไหน สายดินนะคะ หรือว่าสายนิวตันนะคะ สามารถที่จะดูนะคะ ผ่านทาง แผนภาพการเชื่อมต่อนะคะ ที่เราให้ไปนะคะ หรือใครที่สงสัยเนี่ยก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะ กับทาง Doctor Green นะคะสำหรับใครที่สนใจในตอนนี้นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านทางทั้ง Shopee Lazada นะคะ หรือว่าจะเป็น ไลน์ โอ เอ ของเรานะคะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ อย่างที่เราได้บอกไปนะคะ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด นะคะ สอง สาม หก หก หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ